ใครมีเหรียญสิบบาทวาระนี้ดูดีๆดูดีๆอาจมีราคามากกว่า สามพัน บาทต่อเหรียญขึ้นไป ถ้าใครมีแบบนี้สังเกตให้ดีดูก่อนใช้ดูก่อนทำหายข้อมูลเป็นแบบไหนเรามาฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีต่างเพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้ก็เช่นเดิมครับ Siam Channel นั้นมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมกันนะครับแน่นอนครับคลิปนี้พิเศษมากๆเลยนะครับเป็นคลิปที่ต้องบอกไว้เลยว่าผมให้ข้อมูลเนี้ยนะครับทุกคนต้องรีบหาเลยนะครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้นบางเหรียญนั้นนะครับมีราคาตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับอาจจะไปแตะสูงถึง ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน มาตกลงกันได้เลยแต่ว่าเหรียญหนึ่งนั้นไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทนะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญสิบบาทวาระนะครับนั้นมีการผลิตออกมานั้นจำนวนมหาศาลนะครับต้องบอกไว้เลยว่านะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นประมาณหกสิบกว่าวาระเลยในเรื่องของเหรียญสิบบาทวาระสองสีนะครับซึ่งจะมีนะครับเนื้อนิกเกิลและก็เนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับในส่วนของคลิปนี้ครับผมนำเรียนเสนอนะครับเพื่อนๆสักสามวาระกันละกันเป็นวาระที่ผมรับซื้อนะครับมีทั้งแบบราคาธรรมดาแล้วก็แบบราคาที่ไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้ขอแนะนำทุกคนนิดหนึ่งตั้งใจฟังที่ผมบรรยายให้ดีถ้าท่านเจอแล้วติดต่อมาขายกับทางเราได้เลยนะครับยินดีประเมินไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทขึ้นไปนะครับยืนยันนะครับว่าเหรียญที่จะพูดถึงนั้นเป็นเหรียญที่ค้นพบใหม่จากนักสะสมนั่นเองครับจึงเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมจึงทำให้ราคานั้นแพงกว่าปกตินะครับในส่วนของช่องทางติดต่อเนี่ยผมจะให้ไว้นะครับในท้ายคลิปของทุกคลิปติดต่อขายได้แน่นอนกับ Siam Channel นะครับขอแนะนำใครที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ว่าช่องนี้รับซื้อจริงหรือเปล่าขอยืนยันได้เลยนะครับว่า Siam Channel นั้นซื้อจริงล้านเปอร์เซ็นต์ขอให้คุณมีจริงในสิ่งที่เราแนะนำครับมาดูในส่วนของสามเหรียญนี้นะฮะทุกคนครับสามเหรียญนี้ผมต้องบอกไว้เลยว่านี่ครับมีทั้งแบบราคาธรรมดาและราคาที่แพงมากๆครับนะครับมีไม่กี่เหรียญอาจจะไปแตะ สองสามหมื่นบาทก็อาจเป็นไปได้คุณลองฟังข้อมูลของผมดูครับว่านักสะสมเขาค้นเจออะไรในสามวาระนี้ครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกที่ผมจะแนะนำไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับด้านหน้าเป็นภาพพระมหากษัตริย์แบบนี้ ด้านหลังหมุนกลับมาแบบนี้ขอให้มีนะครับตราสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะที่เป็นของออมสินนั่นเองครับในส่วนของสิบบาทวาระออมสินผมรับซื้อแค่สองสีเท่านั้นนะครับที่เป็นนิกเกิลทั้งเหรียญนั้นยังไม่ได้รับซื้อนะครับทุกคนครับนะครับถ้าใครมีแบบนี้เยอะๆหน่อยอ่าเยอะๆหน่อยนะครับก็ยินดีที่จะรับซื้อให้กับเพื่อนๆนักสะสมแน่นอนครับ มาต่อที่เหรียญที่สองครับเหรียญที่สองนี้นะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็นเหรียญที่แรงดีราคาไม่ตกนะครับยังเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าความหมายของเหรียญสิบบาทเหรียญนี้มีคุณค่าทางจิตใจของคนไทยหลายคนและนักสะสมนั้นมีความเชื่อกันนะครับเนื่องจากว่าสองพระมหากษัตริย์อันทรงพลังและก็ยิ่งใหญ่นี้นะครับนะครับทำให้ทุกคนนั้นอยากเป็นเจ้าของและครอบครองกันจำนวนมากจึงมีการเล่นหากันแบบนะครับกว้างขวางและก็พุ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับในส่วนของเหรียญนี้ครับด้านหน้านั้นเป็นภาพพระมหากษัตริย์อยู่สองพระองค์คือรัชกาลที่ห้าและก็พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับแน่นอนครับในส่วนของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านั้นเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีการประกาศเลิกทาสนั่นเองครับคืนนะครับอิสรภาพให้กับคนไทยนะครับกับลูกหลานของท่านนะครับจึงทำให้พระองค์ท่านนั้นนะครับเป็นที่สักการะบูชาของคนไทยนั้นมากมายเหลือเกินนะครับในส่วนของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่ก็เป็นอีกรัชกาลหนึ่งนะครับต้องบอกไว้เลยว่าใครที่ฟังผมพูดอยู่ขณะนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดในรัชกาลที่เก้าจริงหรือไม่ครับถ้าใช่ช่วยกดเก้าให้สักครั้งหนึ่งได้ไหมครับใต้โพสต์ของเราครับในหลวงรัชกาลที่เก้าก็อีกในหลวงหนึ่งนะครับที่คนไทยนั้นสักการะบูชาท่านและก็นะครับอ่าเป็นที่นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นที่รักใคร่ของคนไทยที่เกิดในรัชกาลที่เก้าทุกคนนะครับอ่าอยู่ใต้นะครับอ่าอ่าพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับนะฮะอย่างยาวนานนะครับจึงทำให้เหรียญนี้นะครับทรงคุณค่ามากๆครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับเป็นแบบนี้เลยแน่นอนครับในส่วนของเหรียญครุฑนั้นแรงดีราคาไม่ตกครับต้องการกันมากๆในตลาดนักสะสม Siam Channel ก็ขอประกาศรับซื้อแบบไม่อั้นกันแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเหรียญครุฑสิบบาทแบบนี้มีในท้องตลาดนั้นจำนวนมากนะครับเพราะว่ามีขบวนการผลิตนั้นสูงถึงห้าล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะฮะห้าล้านสำหรับการสะสมนะครับจึงมีราคารับซื้อแต่ว่าราคานั้นจะแรงเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญแต่ละเหรียญนั้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับใครมีแบบนี้ก็นำมาขายเลยเลยครับสองวาระผ่านไปครับ มาในส่วนของวาระสุดท้ายนะครับนี่ฮะเหรียญนี้เลยทุกคนครับผมต้องบอกไว้เลยว่าเหรียญนี้นะครับมีการค้นเจอจากนักสะสมในตลาดเรียบร้อยแล้วทำให้เหรียญนี้มีราคาพุ่งแรงครับด้วยเหตุผลบางประการนะครับฟังเหตุผลของเหรียญให้ดีครับด้านหน้าของเหรียญนี้ครับจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเนื้อนิกเกิลแล้วก็มีภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเนื้อทองเหลืองอยู่ด้านใน ซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านนะครับกำกับอยู่ด้านหน้านะครับคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับมีคำว่าประเทศไทย ใครมีเหรียญด้านหน้าแบบนี้บ้างครับ นะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ฮะด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นรูปเรือหงส์แบบนี้นะครับเป็นหัวหงส์แบบนี้แล้วก็มีรูปโลกแบบนี้ นะครับแล้วมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ เอ พี อี ซี เนี่ยนะครับ Thailand นี่อ่านว่า เอเปค Thailand ครับ นะครับเป็นเหรียญวาระพิเศษนะครับการประชุมนะครับผู้นำเศรษฐกิจ เอเปค นะครับแบบนี้นะ นะครับทุกคนครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลย มีผลิตออกมาทั้งหมดนั้นหนึ่งล้านเหรียญครับ หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยนะครับจะมีเหรียญพิเศษอยู่ไม่กี่เหรียญ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีเหรียญเดียวนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับให้ลองสังเกตตามที่ผมแนะนำนะครับคือแบบนี้นะครับทุกคนครับให้สังเกตตามนี้นะครับ หากคุณมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ นี่ฮะให้ทำมาด้านหน้าแบบนี้และให้มือของท่านนี่ประกบสองข้างแบบนี้นะครับ ให้ประกบสองข้างแบบนี้นะครับทุกคนครับทำตามที่ผมบอกนะถ้าใครเจอขายได้นะครับ ให้ประกบสองข้างแบบนี้และให้คุณพลิกเหรียญคุณกลับไปฝั่งขวามือของคุณแบบนี้อย่างนี้นะครับถ้าเหรียญของคุณเนี่ยปรากฏว่านะครับคำว่า เอเปค แล้วก็นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับได้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้นั้นคือแบบธรรมดาราคาไม่แพงครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญแต่ขณะเดียวกันนะครับถ้าคุณหมุนเหรียญปรากฏว่าเหรียญของคุณนะครับด้านก้อยเนี่ยไม่ได้หันขึ้นไปทางเดียวกันปรากฏว่ากลับหัวลงมาแบบนี้ครับ กลับหัวลงมาแบบนี้เหมือนเหรียญปกติเนี่ยนะครับ จะมีราคาไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทในการประเมินจากเราเลยนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับว่าพระเศียรกลับในรุ่นนี้นั้นมีการพบเจอกันเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนครับเอเปกนะครับถ้าหมุนขึ้นตรงแบบนี้ปกติแต่ถ้าด้านหลังกลับลงมาแบบนี้เมื่อไหร่นะครับทุกคนครับมีราคาสูงทันทีนะครับยืนยันข้อมูลนี้นะครับมีนักสะสมค้นเจอกันจริงๆนะครับในตลาดนักสะสมแล้วก็มีให้เห็นในท้องตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับใครพบเจอพระเศียรกลับนะครับในส่วนของนะครับสามวาระนี้นะครับในส่วนของสามวาระนี้นะครับยินดีประเมินนะครับเหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทนะครับใครมีนะฮะพระเศียรกลับในส่วนของสามวาระนี้นะครับติดต่อมาขายได้ที่นี่เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสามช่องทางยิง คิว อาร์ Code มายิง ไอ ดี มาได้เลยครับส่งคลิปวิดีโอสั้นๆมาหาผมได้เลยสามวาระนี้ขอเป็นพระเศียรกลับนะครับหน้าหลังกลับกันไม่ได้หันขึ้นทางเดียวกันนะครับรับเลยนะครับ สามพัน บาทขึ้นไปต่อเหรียญนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ แล้วอยากจะขอบคุณทางทีมงาน Siam Channel ของเรานะครับก็ขอความกรุณากดคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้ทีมงานและ Siam Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ